เดี๋ยวหนูเฮ็ด
มาครับมากินร้านก้อยร้านลาบต่อหน้าเทคโนครับ ร้านหยังครับร้านนี้
อ๋อหอนหวยลาบก้อยค่ะ
หนหวยลาบก้อย ขายหยังนะครับ มีไส้กรอกด้วย เน้นเนื้อบ่ครับเดี๋ยวนี้คือก้อยคือลาบนะครับเนาะ ในเบิ่งบรรยากาศครับผม
ออกไปมือเดียวนี่ดังเลยนะล่ะเนี่ย
นี่ บรรยากาศดีโอ้เพียบเลย ดีมาทานครับผมไต่เขาไหมบ่เพื่อนมื้อนี้
ฮะ
ตายเข้ามาบ่
ยังก่อน
ตายเข้ามาบ่
บ่กินข้าวผัดมา
<laughs> พูดหัวโตะโอ้ โอเคครับผม ครับเทคโนกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ บรรยากาศดีครับผมริมทาง แต่ร้านลาบริมทางของแท้ หนหวยลาบก้อย นี่ครับจัดจานสวยด้วยเฮ็ดคนเดียวเลยบ่ครับนี่
ค่ะ
เออแม่ค้าคนเดียวด้วย เก่งๆครับหน้าตายังเป็นวัยรุ่นอยู่เฮ็ดก้อยแซ่บนี่โอ้โหเดี๋ยวรอซิมมึงสิแซ่บขนาดใด เยี่ยมเลย
ฟังไปซื้อร้านเนี่ยหนหวยบักฮาบ่รู้เรื่องอีก แม่ค่ะเป็นตาแซ่บ หนหวย หนหวยกับสั่งดามาเลยละค่ะ
เป็นหยังก็ตั้งชื่อหนหวยครับ
เป็น ฉายาของลูกชายคนใหญ่ค่ะ
อ๋อเปิดโดนแล้วบ่ครับนี่
เปิดมา7 ปี
7 ปีแล้ว
ค่ะ7 ปี
แซ่บคักนะ ขายเองอยู่ครับเดือนนี้
บ่ค่ะไปรับเพิ่นมา
รับมา ย่างละเท่าไหร่ครับย่าง
อย่างละ80 บาทค่ะ
80 บาทนะครับผม เขาเอิ้นอยู่ไสครับตรงนี้ทำเล
คะ
หน้าเทคโนบ่เขาเอิ้น
หน้ามอกาฬสินธุ์แม่นจ้ะ
หน้ามอกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศดี ยังเอียงอีสานไม่ค่าบ่
มึงบ่ได้อีสานจักเทื่อบักห่าฟังแต่ชื่อร้านเนี่ยหนหวย
หุ่นสู้เขาจะบ่ได้
มึงนี่
<laughs>
ว่าได้หนังสือ ผู้ใดเอาข้าวแน่
นี่ หิวข้าวแล้วทีนี้
นั่นแท็กซี่
นี่ครับมาตรฐาน สั่งแล้วก็อันนี้ย่างบ่ครับนี่
ค่ะอย่างกับน้ำตก
ย่างกับน้ำตกครับผม ผมรอเบิ่งครับมีเมนูไส้กรอกด้วยผมซิมไส้กรอกกัน มีทั้งหมูทั้งเนื้อ มักใส่หยังนะครับนี่เขาย่างธรรมดาเลยบ่ครับ
มักค่ะ
โลจักบาทครับเนื้อเขารับมาขาย
260ค่ะ
160
260
260นะเบิ่งสูตรมักจักหน่อยครับผม พริกด้วย
อันเจ้าของร้านเขาตั้งชื่อหนหวย
<laughs> ข้าวคั่วด้วยโอ้โหสุดยอดครับผมพริก
สูตรน้ำตก
ครับ สุดยอดครับสมัครด้วยแซ่บ ไส้กรอกครับ สุดจักบาทครับไส้กรอก
80ค่ะ
80 บาทนะครับ ทอดเอาบ่ครับ
จ้า
โอ้โหไส้กรอกทอดด้วย เอาผสมกันได้บ่ครับนี่ ไม่มีแต่หมู
มีทั้งเนื้อนำค่ะ แต่ว่าพี่เพิ่นสั่งหมู
ครับ โอเคครับผม ชมข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บครับแบบนี้ เตาถ่านแบบนี้นึกว่าย่างอบเอา เด็ดเลยนะครับ ต้องแล่มันออกก่อน
พูดตายแล้วคุณนายกินโฟมไปแล้ว อยากขับรถมาไหน
โอ้โหน่ากินครับผม
แซ่บดีขนาด
ก็ระวังน้ำมันกระเด็นนะครับ
แซ่บขนาด
โอเคครับผม มีเมนูแบบหมูแบบไส้กรอกความข้าวเหนียวร้อนๆนี่ผมบอกเลยจบ แต่ฟังเสียงแตกรถโป๊ะ
ก็งานมันก็มีนะ เหมือนแต่บ้านลูกก็บ่ได้ไปเรียนคุณนายแม่เพิ่นไปกับเขา
นะครับแม่ค้ามันกำลังทอด แต่ต้องอยู่ใกล้ๆครับผม กระเด็นอีหลี มาครับผม
อ๋อเห็นบ่ล่ะ
เห็น
อันนี้เมนูหยังนี่
อันนี้เขาเอิ้นน้ำตกเพื่อน
น้ำตกบ่
เอาเลย
ตกแบบติดมันย่างนี่เขาทายไปแล้ว มันเยี่ยมๆ เองได ส่วนร้านประจำตัวใดวะ ร้านหยังก็
แหลมแท่น แหลมแท่น 3
อันนี้มาเป็นไดอันนี้
เป็นไงบ้าง
เออซื้อมาเดี๋ยวลองนำ
ย่างคือ
เป็นไง
เอาเพื่อนวุฒ
เอาแย่งไปไหนอยู่นี่จะได้พัก
โอ้ จะกินข้าวคั่วกับพอแห้งนะ
ปลาโตยังบ่กินกระแซ่บแล้ว
ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยดิ หมากแตง หมากถั่ว
ส้มเนี่ยเด้อค่ะ
แซ่บ
เอาว่าข้าวเหนียว
เอาเพื่อนขมผมบ่ต้องทายเพื่อน บ่ต้องสั่งไฟ เอาเลย มันแจ้งอยู่
แจ้งเงินบ่
ใช่ครับ ครับ บรรยากาศเขา ต้มแซ่บ
แต่พักก่อนนะแซ่บ
ท่าน สท. ลองเบิ่งก่อน
เอาเลย เอาเลย
คนละคำแล้วเขาจะกินกันปกติเลยครับ
เพราะมันบ่แซ่บ
เป็นครับ เป็นครับ
อืดได้ไหม
แซ่บมาก
ฮ้อน
พี่ต้อม พี่ต้อมคนสวย พี่ต้อมคนจอยสนองเอาครับ <laughs> โอ้ย ยังลอยเสียผ้ากับรู้ด้วยโตเลยนี่
ใส่เสื้อผ้าได้ค่ะ
เสียงรถ
มักต้มบ่ครับ
แม่นนะต้ม
โอเคครับผม เนี่ยครับผู้หญิงกินเนื้อได้สุดยอดเด้สายฝนเล่นของนี่ เล่นของเจ้าของ
เดี๋ยวของยัง
บ่รู้กัน
ของสูงหรือของต่ำ
หยอกหยอกหมูครับ
หยอกหยอกบ่
เป็นไงสุพิตอม
ปลาเจ้ากระเทียมบ่ปลา
ได้อยู่วะ
บ่
ซอยได้เด้
แอดทา
แซ่บแซ่บ
ทายก่อน
ขนาดว่ากินกระเทียมยังขนาดนี้
นอนบ่
เป็นไง
แซ่บแซ่บ
ก็กินกระเทียมที่ขนาดไหน
มีอย่างไรครับผัก
เป็นหลัก
นี่มาตรฐานตรง
หากระเทียมบ่พอ จับแต่จะพริกเว้ย
ใช่อยากลองกระเทียม
บ่กินกระเทียมเดียว
ทางมันเคี่ยวแล้ว เอาเพื่อนนะครับเนี่ย เร็ว
จะกินนี่อย่างเนาะ
โอ้บ่กินเนื้อหาเพื่อนทันเข้ามา
มีหมูไหม
หาใส่กรอกไหม
อันนี้บ่แม่นเนื้อเป็นขึ้นเนื้อเสือนี่
เจียวอย่างนี้เจียวขมนี่เจียว
เดี๋ยวลองกัน
เจียวขมมานี่
แม่น
เป็นครับเป็นครับ
หมูถึงมาเอามันบ่มี
เดี๋ยวขอจะค้ำก่อนครับขอจะค้ำก่อนจังใหญ่เลยมาที่นี่
นี่บอกแพ้
ติดมันมากเลยพวกนี้ครับ
บ่อันอื่นน่ะกินอยู่แต่ว่าแค่บ่กินเนื้อคือ
สัตว์ไงดิกินแต่สัตว์น้อย
ครับผม
ให้สิตักต้มให้
โอ้เนื้อคุณดีดีอยู่นี่แจ่วมากเลยสุดยอด แต่สิได้เคี่ยวหน่อย
ต้มบ่สายฝน
มาลองน้ำตกครับผม
เจียวเจียว
คนแนะนำร้านเพื่อนแอดนี่แหมมากัดบักพริกแม่ลองน้ำกันนะมาครับอู้เดี๋ยวหาก้อยอยู่เดี๋ยวถ่ายกินกับก้อยก็ได้มันต้องเข้ากันนี่สดน้ำมันต้มมึงยังบาด
กำลังเป็นมันกัน
เนื้อกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้
สุดยอด
มันไม่ค่อยได้กินแต่มันแขวมันค่าแขวปกติมันกิน
จับเดือดๆเลยพี่นี่โคตรแซ่บครับผมเมนูอยู่นี่เยี่ยม
ก็ผมแบบเอามา
ผมมีรสแรงความมาครับ ใส่กรอกเข้ามาแล้วใส่
กินได้อันเดียว
กินเนื้อลองเบิ่ง
มันได้กินได้
ข้าวเหนียวทอด
อันนี้บ่ได้บ่อันไหนเนี่ย
เนื้อบ่ได้เลย
แค่นี้เขามาอีกเด้อ
ยังหวานเด่นของห่วยมาลาบักกระเทียมพริกกันอีก
เอ้า
ว่ากระเทียม
เอาเบิดมากินเลยครับโอ้ยก่อยมาแล้วนี่เซียนก่อยครับผมหาหยำแม่ว่ามันอื่นเอาเลยยืมเขาจักปันเนี่ย
เราบอกเอาผัก
เอามามันต้องคุยกับเขา
เสียดายซื้อมากัน
ยังที่เขากันสุดๆเลยนะครับขออนุญาตนี่
เบิ่งคนบ่หิว
แซ่บบ่แซ่บต้องเบิ่งก้อยครับผมร้าน
หิวเลย
หันมาเลยไปกล้องครับผม
บ่มีคนหิว
เจียวส้มหรือเจียวขม
บรรยากาศมันครับผมเนื้อสดมากเลย แซ่บ
บ่หิวข้าวสงสัยสิได้สั่งเพิ่ม
เดิมเดิมเดิม <laughs> แซ่บไม่ดี
มีคนบ่หิว
เนื้อสดดีมากเลยเตรียมกระเทียมกับพริกเลยนี่
แน่บักนี้มึงกินพี่บักหวยนึง
อืมออกหนัง
โอ้ยแต่เบิ่งมันไปกินนั่น ก๋วยเตี๋ยวเขาใส่แต่ละบัก10ซ้อน
มึงก็จ่ายค่าพี่เขาเนี่ยบักปอบ
10 บาทพี่
เพิ่มพี่
จ่ายเพิ่มอยู่ไปไหมเพื่อน
นะ สั่งทางเดียวมือ มามันเสียทางเราเอ็ดซิมนะครับครับผม ตำบลน้องพอกบ่เพื่อน
เจ้าก็เอาแก้วไปวางไว้ใกล้หมู่เนาะ
อยู่ไสก็บ้านเกิด
อยู่นี่อยู่ ผาลำย่อย
ถามหน่อย
ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
นะ
นะ
งามเด้สาวร้อยเอ็ด เป็นไงครับ แซ่บบ่ร้านนี้
การ
ผู้
แบบนี้
ครับนัวมากเลย
ใดแนะนำร้านนี้เอาผู้ใดเป็นคนแนะนำร้านนี้
จังเช้าไม่ขอเบียร์นะ
นั่นดิ เสียแอดเสียแอด
ผมครับ
เกิดจากเหตุการณ์เลย
ร้านนี้แซ่บดีการันตี
แซ่บมากเดี๋ยวซิมใส่กรอบมื้อนี้บ่ายก่อน
มันนั่งเฝ้าผู้สาวหมอเนาะ
เมนูมาคือกันนี่ครับนี่อยู่บ้านนี่โอ้มีใส่กรอกนี่อย่างแซ่บ
แซ่บดีคุณนาย กับข้าวเราแซ่บอยู่
บ่ได้กินได้แต่ไส้กรอกคือสายฝนเนี่ยคือกับต้ม
สมโพดตัวนี้
มันเผ็ดเอาคุณนายบ่กินเผ็ดเนาะ
เผ็ด เทิงเผ็ดเทิงขมกินขมบ่เป็น
ขอแซ่บมั้ย
บ่
มันบ่มักขมคนขี้ลูก
แซ่บครับมื้อนี้บรรยากาศดีมาก เจอเพื่อนรักทุกคนเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่บรรยากาศหน้า ไปแล้วครับผมแซ่บๆกับร้านหนหวย <laughs> แซ่บดีรอบดึกนี่คนเยอะ
หวย หวยมึง
เตรียมพักไว้แล้วเพชรดีหลีเขาพิวกิน อยากมาก
กินอย่างนี้นะผิด
พี่ไทยพี่ไทย
เผ็ดบ่
ผมเพิ่งเพชร รู้ดัน
ต้มเข้าไปก็เป็นน้ำนัวเนี่ยได้
มาครับส้มตำร้านนี้เป็นไง
<laughs> อีนี่แล้ว ต้มเนาะ
สายของจริงเนี่ยนี่ซิมนี่
น้ำนัว
ได้การปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ